จันโทจาสุริโยจาอินโทจาพรหมโนจาเตย
ก็พี่ฟลุ๊คน่ารักครับเป็นความสุขของผมได้ทุกครั้งเวลาทำงานครับ
อย่างก่อนก่อน
อืม
เป็นยังไงบ้างหลังจากไปละลายพฤติกรรมกันมาแล้ว
<chuckles>
จากวันที่เรา
ก็
fitting วันนั้นแล้วมาวันนี้เป็นไงบ้าง
เรียกได้ว่ารู้จักกันมากขึ้นสนิทกันมากขึ้นแล้วก็ไว้ใจในการทำงานไว้ใจปะไว้ใจใช่ไหม
ต่ออะแบบหลังจากไปละลายพฤติกรรมมาก็คือแบบพูดคุยกันมากขึ้นแล้วก็สนิทกันมากขึ้นตอนแรกอะที่ต่อเจอพี่ฟลุ๊คใช่ไหมต่อเกรงมากเลยครับเกรงแบบ
เกรงเกรง ไม่รู้เกรงอะไรครับ
ไม่ไม่คุยกันเลยอะด้วยความที่เราก็รู้จักพี่ฟลุ๊คมาอยู่แล้วพี่ฟลุ๊คเขาก็มีผลงานใช่ไหมครับแล้วอะต่อเป็นแฟนคลับของพี่ฟลุ๊คด้วย
อุ้ยขอบคุณครับ
ต่อติดตามพี่ฟลุ๊คมาตลอดยิ่งแบบผู้จัดการเอ้พี่เทนโทรมาว่าเฮ้ยต่อได้เป็นรับบทเป็นตาวนะ
อืม
ต่อแบบเอาคู่กับใครครับคู่กับฟลุ๊คฟลุ๊คไหนฟลุ๊คพงศกรแบบฮะเราแบบติดตามเขามาจาก My Life
โอ้ยขอบคุณครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ตื่นเต้นไปกันใหญ่แต่ว่าพออยู่ด้วยกันละลายพฤติกรรมกันก็พี่ฟลุ๊คน่ารักครับเป็นความสุขของผมได้ทุกครั้งเวลาทำงานครับ
อย่างก่อนก่อน
อืม
<chuckles>
วินาทีแรกที่เจอเกรงเกรงแบบนั่งแบบเกรงเลย
เกรง
อ่ะจริงๆเราเก่งอะไรเขา
เออใช่ผมก็อยากรู้เหมือนกันครับคุณเกรงอะไรผมครับ
ก็พี่ฟลุ๊คเขาผมมาเป็นแฟนคลับเขาอยู่แล้วไงใช่ผมติดตาม
อ๋อ
ไอ จี เขาอย่างเงี้ยดู My Life แล้วแบบไปเจอตัวจริงก็แบบหืมคนนี้หรอ
ครับ เหมือนเหมือนในซีรีส์
เหมือนเลยเหมือนรูป
อ๋อโอเค
เหมือน
เหมือนรูปไหน
โอเค
ในเหมือนในสิ่ง
อยู่ไหนอ่ะ
โอเค
ที่เหมือนในสิ่ง
นี่เหมือนรูปนี้
เหมือนเหมือนเหมือน
เหมือนในสิ่งที่เราติดตามหรือเปล่า
เหมือนเหมือน
ใช่เหมือนครับเหมือนเหมือนเหมือน
พอได้มาเจอ เราชื่นชอบอะไรในตัวพี่เขาก่อนที่จะมาเจอ
พี่ฟลุ๊คใช่ไหมครับเมื่อก่อนพี่ฟลุ๊คจะเป็นอีกลุคนึงใช่ไหมแล้วเขาจะเป็นคนผมสั้นคือน่ารักมากลุคนั้นแต่ว่า
ใช่ครับผมสั้นผมสั้น เอาแล้วลุคนี้ลุคนี้
ลุคนี้ก็หล่อแต่ว่ากลับมาเจอกันใน part ทำงานที่เป็น part นี้แบบพี่ฟลุ๊คเปลี่ยนไปเยอะดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้วก็ดูโตเป็นหนุ่มมากขึ้นเปลี่ยนเปลี่ยนไปเยอะกลายเป็นคนดูดีมากขึ้นผมยาวใช่
ผมยาวไงผมยาวขึ้นเยอะอะไรอย่างงี้
แล้ววันที่ต้องมาเจอพี่เขาวันแรกเราทำตัวยังไงหรือว่าใครเริ่มใครคุยก่อน
ผมใช่ไหม
ไม่ผมเป็นคนคุยก่อนครับเพราะว่าน้องต่อเนี่ยเขาเกรงแล้วเราก็คือแบบเราต้องทำงานร่วมกันเราต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ้าวเหรอ
ละลายพฤติกรรม
เป็นคู่รักกันเนอะในเรื่องอะคือคูณกับตาวเป็นคู่รักกันครับเราเราก็เลยต้องไปทำความรู้จักกับน้องเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปคุยพยายามชวนน้องเขาคุยอะไรอย่างเงี้ยครับให้น้องเขารู้สึกไว้ใจเราไว้ใจยังครับ
ใช่แล้ว ไว้ใจครับ
ไว้ใจแล้วใช่ไหมครับ
จริงๆจริงๆเรารู้ไหมว่าเขาเก่งเรา
รู้ปะ
นั่นน่ะสิผมก็ไม่รู้ว่าเขาเก่งอะไร
เอาก็บอกว่าเป็นแฟนคลับไงตั้งแต่แรก
อ๋อโอเคโอเคโอเค
แล้วต้องพอพอมาพอมาร่วมงานกันมันต้องคุยกันมากขึ้นกว่าเดิมแค่ไหน
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่
มันต้องคุยกันยังไงบ้างพอต้องมาเป็น buddy กัน
อืมคุยกันยังไงก็คุยกันปกติเลยครับแบบเวลาเจอกันก็ พยายามนั่งข้างกันอยู่ด้วยกันให้ให้มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนเราเป็น partner กันไงครับ
ใช่น้องต่อเขาก็จะมาถามครับเวลามีตรงไหนที่เขาไม่เข้าใจอะไรเงี้ยเราก็ถ้าฟลุ๊คช่วยอธิบายได้เนี่ยฟลุ๊คก็จะบอกเขาไปอะไรเงี้ยครับเพราะว่าแบบ คุณกับตาวเนี่ยในเรื่องเนี่ยคือจะเข้าคู่เข้าซีนด้วยกันบ่อยอะไรเงี้ยครับ
อืม
เกือบทุกฉากเนอะ
ใช่
อย่างพอไปละลายพฤติกรรมกันที่ทะเลใช่ไหม
มีตลอด
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างมันได้รู้จักกันมากขึ้นไหม
โห รู้จักกันมากๆเลยนะครับไม่ใช่แค่ต่อกับพี่ฟลุ๊คนะทุกๆคนเลยที่แบบมันแบบ
ทุกๆคนครับใช่
อย่างที่บอกว่าเหมือนเราไปละลายพฤติกรรมกันก็จะเห็นมุมที่เขาคอย take care เราเราคอย พูดคุยกับเขาเหมือนร้อนไหมต่อเหนื่อยไหมอะไรเงี้ยเขาก็คุยกันนอนตรงไหนอะไรเงี้ยก็จะคุยกันใช่
สลับที่กับผม
พี่พี่ฟุกพี่ฟุกเริ่มเก่งแล้วพี่ฟุกเริ่มเก่งแล้ว
ไม่ใช่
พี่เก่งแล้ว
ผมมันเข้าตา
อ๋อลมลมไปปอยไปแล้วจ้าปอยปิว
บอยฟิล
ขอขออนุญาตสลับครับผม
อ่ะพี่ฟุกเป็นไงบ้างเราด้วยความที่เราเป็นรุ่นพี่มาก่อนเราถ่ายทอดประสบการณ์น้องหรือให้คำแนะนำยังไง
เฮ้ย ก็เราก็สอนเขาในสิ่งที่ดีๆครับเราก็แนะนำเขาอะไรที่ดีๆเราก็แนะนำครับผมการทำงานอะไรเงี้ย
สิ่งที่ดีๆ อืม
แล้วก็การที่ได้ไป outing ด้วยกันเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่า เราได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นแล้วก็เข้าใจกันมากขึ้นอะไรเงี้ยพอมันเข้าใจกันแล้วเนี่ยว่าอีกฝ่ายต้องการอะไรเนี่ยมันทำให้การทำงานเนี่ยมันไปได้ราบรื่นสะดวกครับเพราะว่าถ้าพูดถึงเรื่องนี้
อีกอย่าง
เอ็น ซี ก็เยอะเหมือนกันนะครับ
เอ็นเยอะเยอะเยอะ
ใช่บอกไว้ก่อนเลยครับว่า เอ็น ซีเยอะใช่ใช่
เอ็น ซีเยอะ
อะไรนะครับ โอ้ยผมพร้อมอยู่แล้วครับผม
ผมพร้อมอยู่แล้วครับ <laughs>
ไม่อย่างอย่าง
ไม่มี
ไม่ยอมไม่ยอม
เอ็นซี อย่างเอ็น ซี ที่บอกเยอะมันต้องเตรียมตัวมากแค่ไหนเพราะว่ามันจะต้องเข้าพาเข้านางกันมากขึ้น
อืม
อืม
มันทำใจหรือว่าต้องยังไง
ไม่ได้ทำใจเนาะเพราะว่าเราเรารู้อยู่แล้วครับเรามาทำตรงนี้เรารู้อยู่แล้วว่าตาวเขาเป็นคนยังไงอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ใช่
แต่ว่าเหมือนมาแรกๆก็มันตื่นเต้นเหมือนกันนะรู้ว่าจะมีฉากอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็อย่างที่บอกว่ามันใหม่แต่ด้วยความที่อ่ามีเวิร์กช็อปมีเรียนการแสดงใช่ไหมครับต่อก็ได้เรียนรู้ว่าตาวเนี่ยเขาเป็นคนยังไงเหมือนเราสวมบทบาทเข้าไปในตาวแล้วเราทำความต้องการตามที่ตาวเขาอยากทำใช่พอแต่ต่อมองว่า เอ็น ซี เรื่องนี้เป็นอะไรที่ สุดๆมากเลยนะครับเพราะว่ากว่าจะ เอ็น ซี เอ็น ซีเอ็น
เอ็น ซี ครับผม
ซี เอ็น ซี เอ็น ซี แต่ละฉากก็คือเราจะต้องมีอารมณ์แบกความรู้สึกของแต่ละตอนมาตอนนี้อารมณ์ประมาณนี้ตอนนี้อารมณ์ประมาณนี้คือมันเป็น เอ็น ซี ที่ เล่าความรู้สึก ของแต่ละฉากได้เป็นอย่างดีแล้วมันเป็นความสวยงามของการสื่ออารมณ์ด้วยครับ
อืมพออ่านบทแล้วมันหนักใจไหม มันหนักใจไหมมันรู้สึกว่าต้องต้องยังไง
โห
สำหรับ
พออ่านเสร็จแล้วมีภาพในหัวขึ้นมาเลยไหมฟุก
อ่าผมผมก่อนแล้วกันของผมก็ค่อนข้างหนักใจพอสมควรครับเพราะผมเชื่อว่า แฟนคลับนิยายศพกระซิบเนี่ยมีเยอะแยะมากมายอยู่แล้วแล้วเขาพอเขารู้ว่าเป็นซีรีส์เนี่ยเขาต้องแบบคาดหวังว่าจะออกมาเป็นยังไงอะไรครับซึ่งผมที่ได้รับบทบาทเป็นคูณเนี่ยค่อนข้างกังวลเหมือนกันครับกลัวว่า เราจะถ่ายทอดคูณออกมาได้ ไม่ตรงตามที่เขาต้องการอะไรเงี้ยแต่พอได้ปรึกษากับพี่พเดชกับพี่คึกแล้วเนี่ยมันทำให้เราสบายใจขึ้นครับเพราะว่าเขาก็แนะนำแนวทางที่ตัวละครควรจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับหน้าที่ของเราคือทำการบ้านแล้วก็เต็มที่กับมัน
อย่างณวันนี้คือเราเป็นคูณได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
โอ้โห
คูณเขามีจุดเด่นอะไร
ผมยาวครับ
ผมยาว <laughs> เป็นครูแล้วผมยาวนะครับ
และ character อื่นอ่ะ
character อื่นคูณก็จะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรครับเป็นจิตเวชแล้วก็มีความซับซ้อนทางอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แต่โชคยังดีของคูณครับที่ยังมีตาวคอยอยู่ข้างเป็นคนที่คอย
ดึงสติ
ดึงสติคูณใช่ครับเวลาที่เขาแบบเกิดอาการทางจิตอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่ายืนยันว่าคูณรวย
อะไรนะ
คูณเป็นคนรวยในเรื่อง
ใช่ครับเป็นคนรวย
รวยปะ
แม้จะใส่ขาสั้นก็ตาม
อ่าสายขาสั้นก็รวยได้ครับผมมันอยู่ที่เงินในบัญชี
อ่ะ โอ้โหมีเท่าไหร่เราอะ
และยังต่อเตรียมใจแค่ไหน เอ็น ซี ที่แบบ มันเป็นเรื่องแรกของเราด้วยและ เอ็น ซี ค่อนข้างหนักหน่วงด้วย
ผมหนักใจมากๆเลยครับหลังจากที่เริ่มอ่านบท มันเป็นการตัวละครที่เล่าเรื่อง ทุกปมเกิดขึ้นจากตาว ตาวเขาจะเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่กับใครก็จะทำให้หลงรักได้ง่ายๆพูดคุยเก่งมีเสน่ห์ไหม
มีครับ
<laughs> ครับก็แต่ว่าด้วยความที่ตาวเขาก็มีเบื้องหลังก็คือเขาเป็นเด็กกำพร้าใช่ที่บ้านเขายากจนเขาจะต้องทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อให้ หลุดพ้นจากตรงนั้นโดยมีคูณเนี่ย เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตใช่แต่ว่าต้องลองไปดูกันว่าตาวเขาจะใช้เสน่ห์เนี่ยพิชิตหนุ่มๆ แอบบอกว่าแต่ละคนยังไงเออ ยากนะครับยากพอสมควรเพราะว่าไกลไกลจากตัวเราถึงแม้ว่ามันจะมีสิ่งที่ใกล้เคียงก็คือการที่เป็นคนพูดพูดเก่งใช่เป็นคนที่เข้ากับคนง่ายแต่ด้วยความที่ต้องมาเป็นคนที่ เออเขาเรียกยังไงอ่ะพี่ฟลุ๊คที่
ต้องโปรยเสน่ห์อย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่เป็นคน
บริหารเสน่ห์
บริหารเสน่ห์เก่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
โปรยเสน่ห์พอได้ครับแต่ว่า
โปรยเสน่ห์พอได้ปะ
เข้ากับ เข้าหาคนคนอื่นอยากที่จะแบบเข้ามาคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืม แต่มันมีมากกว่านี้ไงเราต้องแบบ
อันนี้เราต้องเก็บไว้
เก็บไว้ใช่เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
มันเรื่องนี้แบบว่ามีการพิสูจน์เคมีใหม่กันเกิดขึ้นด้วยเรื่องนี้
อะไรนะครับ
พิสูจน์เคมีใหม่
เคมีใหม่
อืม
อืม
ก็ตอนแรกก็เราก็ยังเกรงๆกันอยู่นะครับแต่พอได้ไปทำความรู้จักแล้วก็เวิร์กช็อปด้วยกันแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่าเราสบายใจที่จะฟลุ๊คสบายใจที่จะทำงานกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกสนุกในการทำงาน
เพราะ ใช่เพราะว่าต่ออ่ะด้วยความที่บอกอย่างบอกว่าต่อเป็นคนพูดเยอะใช่ไหมพี่บุ๊กเป็นคนที่แบบไม่ค่อยพูดเงียบๆจะแบบพี่บุ๊กจะใช้แบบสีหน้าแววตาหรือว่าพูดคุยบ้างถ้าสมมุติว่าเรา
ใช่ครับ
พี่บุ๊กพูดเก่งต่อพูดเก่งแล้วมาเจอกันไปน่าจะ
ก็จะไม่มีใครหยุดพูดครับผม
<laughs> น่าจะเป็นความลงตัวที่แตกต่าง
ใช่ความลงตัวที่แตกต่าง
ใช่
แต่มันก็มีดราม่าเพราะว่าเหมือนแบบก็เคยมีคู่มาแล้วก่อนหน้านี้เขาก็แบบว่าก็เหมือนแบบเฮ้ยนี่มันจะใช่ไหมเหมือนเขาก็กำลังจิ้นจิ้นกับคู่เดิม
ครับ อืมใช่ก็ก็อยากให้ติดตามครับผมเพราะว่าผลงานแต่ละเรื่องมันมันก็ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ยังไงก็เรื่องนี้สำหรับเราก็ค่อนข้าง ยากครับเราก็จะทำให้เต็มที่ครับผม
ต่อก็คือถามว่ากดดันไหมก็ไม่เท่าไหร่ครับ ด้วยความที่พี่ฟลุ๊คมาในลุคเนี้ย ผมอะเอาจริงๆผมดู My Life ก็จริง แต่ว่าผมผมแบบมองภาพพี่ฟลุ๊คกลับไปเป็นแบบหนุ่มหน้าม้าน่ารักเลยใส่ไม่ได้แล้วตอนนี้ผม
เฮ้ยจบเหรอ
ผมรู้สึกแบบพี่ฟลุ๊คเป็นหนุ่มที่แบบมาดเซอร์สู่ผมชมชมชม
อันนี้คือชมอยู่ใช่ไหมโอเคครับโอเคครับ
ใช่ ก็เลยไม่ได้กังวลเลยครับ
ใจหายแวบ
แล้วในใน part ของความน่ากลัวล่ะมันจะถึงขั้นไหนด้วยความที่มันเป็นมาตรคือซีรีส์วายแต่ว่ามันก็จะมีความเป็น
ใช่ครับ
Horror
เออ thriller เป็นยังไงบ้าง
อ่าครับ
แต่ในศพกระซิบเนี่ยไม่ได้มีแค่ horror อย่างเดียวครับคือมันเป็นเรื่องราวครบรสชาติของชีวิตคนแต่ละคนมีทั้งความสุขความรักความเศร้าอะไรเงี้ยครับส่วนที่นำเสนอในเรื่องของ horror ก็เพราะว่าตัวพระเอกหรือว่าตัวคูณเนี่ยเขามองเห็นพี่ชายหรือว่าพี่สะใภ้ของเขาที่ตายไปแล้วครับคือคอยมาตามหลอกหลอนอะไรอย่างเงี้ยครับไปถึงขั้นไหนล่ะครับไปถึงขั้นที่บางวันผมก็รู้สึกว่าตัวเองอาจจะแบบเครียดเครียดเหมือนกัน
อืม เครียดเหมือนกัน
ก็คือมันติดออกไป
นะครับเวลา เวลาที่มันไปเวิร์กช็อปใช่ครับมันก็มีติดออกไปบ้างอะไรครับแล้วเราเราไม่สามารถที่จะแบบสลัดมันออกไปได้อะไรครับก็ก็ถือว่ายากพอสมควรครับหนักหน่วง
ใช่
แล้วมันต้องทำยังไงอ่ะถ้าถ้าอารมณ์นั้นมันยังติดเราออกมากลับบ้านไปกับเรา
เราก็ก็ไปทำไงครับตื่นมาพยายามนอนตื่นมาพรุ่งนี้ก็อาจจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออแล้วมีครูสอนการแสดงเขาบอกไหมว่ามันต้องทำยังไงให้มันสลัด
ใช่เขาก็คอยช่วยเราครับว่าแบบมันจบนะตรงนั้นก็ให้มันจบนะตรงนั้นเลยครับเต็มที่กับการแสดงแล้วพอออกมาก็เป็นเรา
ถ้า เอ็น ซี มันรุนแรงเราแสดงว่าความน่ากลัวมันก็จะหนักเท่าโปสเตอร์นี้เลยปะ
หนักหนักมากๆเลยครับ
หนักกว่าครับ
หนักกว่าด้วย
ก็คือเตรียมใจไว้แล้ว
ผมใช่ผมเตรียมใจไว้แล้ว
เออ
นี่ก็เตรียมตัวรับมือเหมือนกัน
เราจะได้ดูเมื่อไหร่
ก็น่าจะช่วงเดือนกันยายนครับผม
ปลา
เออ
ทางช่อง Workpoint ครับ
อ่าสุดท้ายละให้ฝากฝังให้ฝากซีรีส์เรื่องเราแล้วฝากคู่เรา
อ่ะ
ได้อ่ะสำครับสำหรับต่อนะครับ ต่อรู้ว่าแฟนคลับของพี่แอมภาคินัย และก็แฟนคลับของพี่ฟลุ๊ครอคอยเรื่องนี้มากๆ ต่อเองก็พยายามทำเต็มที่ทีมงานนักแสดงทุกคนพยายามทำการบ้านอย่างหนัก
ไม่ต้องเศร้าไม่ต้องเศร้า
ไม่ได้ซ้อมเพื่อให้มันออกมาดีที่สุด ใช่ แล้วก็ส่วนต่อกับฟลุ๊คก็ เราพยายามทำให้เวลาอยู่ด้วยกันทุกวันอะมีความสุขแล้วก็เป็น partner ที่ดีต่อกันทำงานด้วยกันใช่ครับ
ครับ
ฝากด้วยนะครับ ซีรีส์ศพกระซิบ The Whisperer ครับ เร็วๆนี้
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ